น่าทานมากๆเลย โอ้โห เนื้อกุ้งเน้นๆ พักแป้งลูกชิ้นไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับลูกชิ้นกุ้งสูตรทำง่ายๆ สมัยเจ๊ปานเป็นเด็กที่บ้านขายก๋วยเตี๋ยว ทำลูกชิ้นกุ้งขายใส่ก๋วยเตี๋ยวเองค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เนื้อข้างในก็แบบโอ้โห อันนี้คือร้อนมาก ฉ่ำๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อกุ้งแน่นๆเน้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทำยังไง เรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วัตถุดิบแรกเลยก็จะเป็นเนื้อกุ้งสับแบบนี้ค่ะ ตามด้วยเนื้อหมูสับติดมันนะคะ ไอ้แป้ง2ตัวนี้มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง รสง่ายๆด้วยเกลือ ผงปรุงรส เหยาะพริกไทยเพิ่มความหอม น้ำมันงาใส่เพิ่มความหอมเช่นกัน ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพิ่มสีสันด้วยแครอทซอย แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ แล้วตอกไข่ลงไป1ฟอง คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อเข้ารสกันค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราจะพักแป้งลูกชิ้นไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ไข่และแป้ง2ตัวที่ใส่เนี่ยจะทำให้ตัวแป้งลูกชิ้นเนี่ยนุ่มฟูโดยไม่ต้องใส่ผงฟูเลยค่ะ เปิดแก๊สไฟกลางประมาณนี้นะคะ แล้วตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพร้อมทอดเลยค่ะ ปั้นลูกชิ้นกุ้งง่ายๆด้วยการนำช้อนสแตนเลส2คันแบบนี้เอาไปชุบน้ำมันนะคะ แล้วก็เราก็จะค่อยๆทำให้เขาเป็นลูก สูตรนี้ไม่ต้องเลอะมือนะคะ ทำเป็นลูกแล้วก็หยอดลงไปทอดได้เลย เวลาช้อนเขาคลุกน้ำมันเนี่ยเขาก็จะไม่ติดช้อนนะคะ ตัวเนื้อแป้ง เราก็หยอดง่ายๆเลยค่ะ ทำเป็นลูกตามขนาดที่พอใจเลยนะคะ ทำกินเองค่ะเพื่อนๆ เนื้อกุ้งเน้นๆฉ่ำๆเลย แล้วก็กลับด้านนะคะ โอ้โห หอมมาก น่ากินสุดๆ ทำนิดเดียวได้เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวข้างในมันยังไม่สุก ข้างนอกจะไหม้ซะก่อน ลูกชิ้นกุ้งสุกทั่วแล้ว ตักยกขึ้นได้เลยนะคะ ลูกกลมๆเนื้อเด้งๆ น่ากินมากๆ เท่านี้ก็พร้อมจัดจานแล้วนะคะ ลูกชิ้นกุ้งสูตรที่บ้านเจ๊ปานเคยขายก๋วยเตี๋ยว ทานกับซอสพริก ซอสมะเขือเทศ น้ำจิ้มไก่หรือซอสบ๊วยอะไรก็อร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ลูกใหญ่นี่ขายไม่ได้ <laughs> ขาดทุนแน่ น่าทานมากๆเลย โอ้โห เนื้อกุ้งเน้นๆ เจ๊ปานไม่ได้สับกุ้งให้ละเอียดมาก เพราะอยากให้เนื้อสัมผัสมีเนื้อกุ้งนะคะ เดี๋ยวขอเจ๊ปานชิมหน่อย อร่อยมาก ลูกชิ้นกุ้งสูตรเจ๊ปานอร่อยจริงๆ คิดถึงตอนเด็กๆเลยค่ะ ทำกินเองนะคะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูลูกชิ้นกุ้งใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือทานเล่นก็อร่อย ฝากติดตามครัวอร่อย By เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ